สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่เจ็ดเก้าเก้าทำนายทายทักนะ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาคาดการณ์ความรักอย่างเดียวนะคะ ความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวโน้มสถานการณ์ความรักของ สิบสอง ราศี นะคะ ไม่ว่าจะ เอ่อเป็นสถานะคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วนี่แหละ แล้วก็คบกันอยู่เป็นแฟนกัน รวมทั้งคนที่เป็นโสด นะ มาดูซิแนวโน้มในปีหน้าเนี่ย ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนการทำนายดวงชะตาทั่วไปงานเงินโชคลาภสุขภาพ นะคะ สถานการณ์รอบๆตัวดูให้แล้วนะคะสำหรับคาดการณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ คราวนี้เราจะมาดูความรักอย่างเดียว เจาะความรักอย่างเดียวเลยนะคะ จะไม่พูดถึงงานเงินนะคะ สำหรับคลิปนี้ นะ แล้วก็จะดู สิบสอง นักษัตรให้อยู่นะคะ คาดการณ์ปีของ สิบสอง นักษัตรก็คือชวดฉลูนี่แหละ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เดี๋ยวจะออก เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะทำให้อยู่นะคะสำหรับคนที่รอ สิบสอง นักษัตร นะคะ คราวนี้เรามาดูซิว่าความรักของชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้างนะพฤษภ นะสำหรับมายูเจ็ดเก้าเก้าคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมถึง สิบห้า มิถุนายน ราศีนี้จะเป็นธาตุดินนะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีดูได้นะคะ มีคำถามถามมานะ ดูราศีดูดูแบบลัคนาได้ไหมได้ ดูแบบราศีก็ได้ รวมทั้งคนคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะ ไม่รู้เกิดวันที่เท่าไหร่กันแน่นะ แต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคม คุณยึดพฤษภได้เลยนะ ดูเป็นแนวทางนะคะ ไม่ต้องเคร่งเครียด แนวทางเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นะพฤติกรรมเปลี่ยนสถานการณ์จะเปลี่ยนไปนะคะ บางท่านอาจจะมีเรื่องราวเป็นปัญหาเป็นความทุกข์ ในเรื่องของความรักเราอาจจะไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นะโดยทานศีลภาวนาอันนี้เป็นความเชื่อนะคะทำแล้วสบายใจแล้วชวนคนรักไปทำบุญ นะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นชีวิตความรักครอบครัวอาจจะเบาๆลงหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ สำหรับเรื่องราวหนักๆนะคะ นะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ อย่าเคร่งเครียดนะ ถ้าใครมีความรักที่ดีอยู่แล้วนะ แต่มาดูนะ มันเป็นสถานการณ์ที่เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิด บางท่านอาจจะดำเนินอยู่ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องกันมานะ เรามาดูเพื่อที่จะดูว่าเป็นอย่างไร นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสนะ ถ้าใครมีความรักดีเราก็ ดูเป็นเพลิดเพลินไป นะ หรือผ่านไป อย่ามาใส่ใจกับการทำนายนะคะ ชาวพฤษภจริงๆแล้วถ้าใครมีแฟนเป็นชาวพฤษภนี่บอกได้เลยเขาจะเป็น จะเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ มีความ เขาเรียกว่ามีความอบอุ่น ไอ้เรื่องอะไรที่มันมากมายหรือว่าเขาเรียกว่ามากเรื่องอ่ะสำหรับชาวพฤษภนะไม่ค่อยจะเจอนะ พฤษภจะเป็นคนที่เรียบง่ายมากสำหรับชีวิตความรักเนี่ย ถูกใจก็คบกันไป นะไม่ต้องเป็นเอาอะไรมาให้ให้หรูหราเป็นอะไรที่มัน โอเวอร์หรือว่าโรแมนติกอะไรต้องแบรนด์เนมต้องอะไรที่แบบ เนี่ยชาวพฤษภไม่ไม่ คือไม่ได้แบบนั้นมากมายนะไม่ได้ยึดติดกับตรงนั้นว่างั้นเถอะ นะแต่แสดงให้เขารู้ว่าเอาอกเอาใจหรือเอาใจใส่เขา ก็มีความสุขแล้วนะสำหรับความรักของชาวพฤษภเป็นอย่างนั้น นะคือการเอาอกเอาใจ การ take care คือให้ความสำคัญ แค่นี้ชาวพฤษภในเรื่องของความรักนะ แล้วชีวิตความรักของเขาเนี่ย ถ้าใครได้เป็นแฟนของชาวพฤษภ นะรู้สึกว่าอบอุ่นเขาก็จะเอาอกเอาใจเหมือนกันถ้าคนที่เขารัก ความจริงใจเท่านั้นนะสำหรับชาวพฤษภ แต่สถานการณ์ความรักมันก็อย่างว่าล่ะคนเรามันมีวิบากกรรมแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน นะคะบุญคนเราบางที อ่าอยู่ด้วยกันก็มีเรื่องราวระหองระแหงนะ อืม สำหรับชาวพฤษภในช่วงครึ่งปีแรกน่ะมันบางบางบางคู่นะอาจจะมีทางเลือก นะคะบางทีมองคนที่อยู่ไกล คนที่อยู่ใกล้ๆตัวนี่มองมักจะไม่เห็นคุณค่าเท่าไหร่ นะเวลาเจอปัญหาเนี่ยแหละ ถึงจะมองเห็นความสำคัญของคนที่อยู่ใกล้อ่าเป็นอย่างนั้นนะชาวพฤษภ นะ ความโรแมนติกนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะช่วงครึ่งปีแรกและความเจ้าชู้หรือความกรุ้มกริ่มหรือความมีเสน่ห์ของชาวพฤษภส่วนหนึ่ง นะ มันอาจจะทำให้เกิดปัญหานะ บางทีนะโดยเฉพาะคนที่ มีครอบครัวแล้วก็คนที่คบกันเนี่ย อาจจะเป็น ไม่ค่อยจะโรแมนติกเท่าไหร่นะ นะคะ คนที่มีปัญหากันมีโอกาสดีต่อกันนะคะ ในช่วงเดือนอาจจะเป็นเดือนพฤษภาก็ได้ มิเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ย มีนาเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยเป็นอะไรดีมากเลยสำหรับความรักของชาวพฤษภราบเรียบแต่ก่อนหน้านั้นอาจจะมีความเลือกในการตัดสินใจหรือมีปัญหาระหองระแหงกันอยู่นะ นะ แต่ว่า ชาวพฤษภที่มีครอบครัวอยู่กันด้วยเหตุด้วยผลนะ ในช่วงนี้มันตัดกันไม่ได้ถึงแม้จะโดนปัญหาที่หักหลังหรือปันใจก็ตามบางท่านอยู่ในระหว่างการตัดสินใจ เป็นเรื่องจะอยู่หรือจะไปตัดสินเอา เขาเรียกไงเอาความถูกต้องเข้ามาตัดสิน บางท่านขึ้นเกี่ยวกับ ใช้กฎหมายเข้ามาตัดสินแต่ยังตัดกันไม่ได้นะบางทีเป็นคำพูดหรือเป็นความคิด ที่จะจัดการกับปัญหาในให้มันเป็นในลักษณะแบบเนี้ย นะ แต่อยู่ด้วยกันไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่แต่อยู่ด้วยกันด้วยเหตุด้วยผลอยู่ในความไม่มั่นใจเหมือนกัน นะสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่อยู่กันไปอย่างนั้นดูไป ถึงจะมีปัญหาเราหองระแหงกันการปันใจหักหลังเนี่ย ก็อยู่ๆไป อ่า มันเป็นอย่างนั้นนะ คนที่คบกันเนี่ยรักกันมากนะบอกได้เลยรักกันมาก นะมีโอกาสเปิดตัว มีโอกาสพาไปพบครอบครัวหรือมีโอกาสได้แต่งงานนะคะในช่วงครึ่งปีหลัง นะคะ เวลามีปัญหากันนะก็มีโอกาสปรับความเข้าใจหรือมีโอกาสคืนดีกัน นะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือคนที่คบกันอยู่ก็ตามนะคะ จะมีปัญหาอยู่บ้างก็ช่วง ต้นต้นปีอ่ะแทนที่จะมีความสุขนะ อาจจะมีปัญหาตั้งแต่ปีนี้ก็ได้นะ หรือคาบดอกไปทาง หรือคาบไป ปีหน้าก็ได้ ข้ามไปปีหน้าเลยก็ได้ นะคะไอ้ความมีทิฐิด้วยส่วนหนึ่งนะคะ นะคะ ความอดทนก็สูงเหมือนกันนะคนที่มีครอบครัวกับคนที่คบกันเนี่ย นะคะผิดหวังมากเลยกับบางท่านอาจจะผิดหวังกับคนรักในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ได้อาจจะนัดหมายกันไป แล้วไม่ไปอ่า พูดกันไว้แล้วไม่ทำตามสัญญาผิดหวังนะ สิงหาพฤศจิกา นี่แหละนะอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้นะคะมันทำให้เบื่อหน่ายกัน เบื่อไม่อยากคุยละแต่ก็ตัดกันไม่ได้เป็นอย่างนั้น นะคะมีโอกาสปรับความเข้าใจกันอยู่ บางท่านอาจจะเป็นมีเพื่อนเก่าคนรักเก่าเข้ามานะ อ่า เข้ามาพูดคุยหรือเข้ามาทักทายก็ทำให้เบื่อกันเหมือนกัน มันทำให้เกิดปัญหานี่แหละมันเกิดปัญหาการปันใจกันเกิดขึ้นหรือ เอ่อ เข้าใจผิดกันได้นะ แต่ก็มีโอกาสดีกันนะเพราะว่ายังรักกันมากอยู่ เนี่ยยังรักกันมากถึงแม้ว่าคุณคิดอาจจะมีทางเลือก เอ่อนี่แหละเขาถึงบอกว่าคนที่อยู่ไกลๆกับคิดถึงคนที่อยู่ใกล้ๆกับมองไม่เห็น นะเพราะนั้น อย่าหวั่นไหว นะกับสิ่งที่เรายังไม่ได้เจอไม่ได้สัมผัส คนที่อยู่ใกล้เราเรารู้นิสัยใจคอรู้ว่าเป็นอะไรยังไงปรับเปลี่ยน พฤติกรรมเพื่อจะให้อยู่ด้วยกันได้ทั้งที่รักกันมากนะแต่คนที่อยู่ไกลๆเราก็ยังไม่รู้ต้องไปศึกษาไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอีก อืม มันไม่มีอะไรเอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะฉะนั้น ถ้ายังรักกันมากอยู่ก็ปรับ ความเข้าใจกันก็มีโอกาสปรับความเข้าใจกันอยู่นะคะถึงแม้จะไม่โรแมนติกก็ตาม นะคะ คนที่มีครอบครัวไม่ค่อยโรแมนติกหรอกบอกได้เลยไม่ค่อยโรแมนติกไปกันเรื่อยๆอย่างนี้แหละ แต่จะหนักหน่อยจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกา เนี่ยหลังครึ่งปีหลังเนี่ย กรกฎาสิงหา พฤศจิกาเนี่ยจะหนักหน่อยนะต้องพยายามประคับประคองไปไม่ค่อยโรแมนติกไม่ค่อยสนใจอะไรกันเท่าไหร่ นะคะแล้วก็มามกรากุมภานะคนมีคู่เนี่ย จะมีปัญหานะคะ แต่ก็มีโอกาสปรับความเข้าใจดีกันมากเลยมีนาเมษาพฤษภามิถุนา กันยาเนี่ยดีมาก แล้วก็ธันวาก็ถือว่ามีโอกาสที่จะดีมีโอกาสดีขึ้นนะคะ อืม เพราะยังไงมันก็ตัดกันไม่ได้นะคนที่มีคู่คนที่มีครอบครัวหรือคนที่คบกันเนี่ย ตัดกันไม่ได้ถึงแม้จะเจอปัญหาหนักๆก็ตามบางท่านถึงขั้นเอาผิดเอาถูกเข้ามา พูดคุยแต่ก็ยังตัดกันไม่ได้ นะคะ มันเป็นอย่างนั้น นะคะถือว่าคนที่มีคู่เนี่ย ยังตัดกันไม่ได้หรอก นะ คนที่มีครอบครัวนี่ถึงแม้จะไม่โรแมนติกแต่ก็มีเหตุมีผลเพียงพอที่จะมาอ้างถึงปัญหาที่มันเกิดมันก็อยู่กันไปได้แบบ ไปเรื่อยๆอ่ะนะ เหมือนคนที่คบก็รักกันมากเนี่ยมีโอกาสเปิดตัวมีโอกาสแต่งงานมีโอกาสพาไปพบครอบครัวโดยเฉพาะคนที่เป็นม่ายคบกันเนี่ย นะแน่นอน ลูกเธอลูกฉันเนี่ยนะ มีโอกาสพาไปพบ อืม นะคะแล้วก็มีโอกาสได้แต่งงานด้วยนะคะ มันเป็นความรู้สึกเบื่อๆกันแค่นั้นกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะแต่ก็ตัดกันไม่ได้อย่างที่บอกอ่ะมาดูคนโสดทีเนี้ย คนโสดเนี่ยระมัดระวังให้มากๆนะคุณจะอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่ยังมีครอบครัวอยู่อยู่ไม่โสดจริงแต่มาคุยกันหรือเป็นเพื่อนเก่า นะหรือแฟนเก่าเข้ามาทักทายอีกครั้งหนึ่ง นะแต่คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นม่ายนะคนที่เข้ามาเนี่ยกับคนโสดคุณอาจจะเจอม่ายม่ายใจดีด้วยรวยด้วยนะ รวยด้วยแต่ก็ค่อนข้างจะขี้เหนียวอยู่บ้างแต่ก็รวยถ้าคุณได้ใจเขาก็ไม่แน่อ่า นะคะ อ่าแต่ว่าก็นะต้องระมัดระวังให้ดีๆคนโสดเนี่ย แน่นอนคุณจะเจอคนที่ยังไม่จบสนิทนะคือยังไม่โสดสนิทนะ คุณอาจจะเป็นมือที่สาม อ่า นะ คุณอาจจะเป็นมือที่สามความรักของคุณมันอาจจะเกิดขึ้นนะ อาจจะเกิดขึ้นในช่วงมีนาเมษาพฤษภามิถุนา อ่า อาจจะบวกบวกลบนะคะการทำนายเนี่ยมันเป็นระยะยาวนะคะอาจจะบวกลบ คุณอาจจะเจอ นะคะไม่ในช่วงครึ่งปีแรก ครึ่งปีหลังมีโอกาสเปิดตัวอยู่มีโอกาสที่จะพัฒนาอยู่แต่ก็ต้องระมัดระวังอย่างที่บอกอ่ะ หรืออาจจะโดนหลอก นะคะหรือไปเกี่ยวข้องกับความรักที่มันแบบคือมีเจ้าของอยู่แต่เขาไม่ได้เลิกเขาไม่โสดสนิทน่ะ นะคะ นะ แน่นอนในครึ่งปีแรกคุณมีโอกาสเจอเพื่อนเก่าหรือแฟนเก่า เข้ามาแน่นอนมาพูดคุย นะคะ หรืออาจจะกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็มีชาวต่างชาติด้วยนะอ่ามีมีชาวต่างชาติเข้ามาด้วย นะหรือไม่เนี่ยสำหรับคนโสดนะแต่คุณก็ต้องดูให้ดีๆนะคะ คุณมีทางเลือกนะชาวโสดเนี่ยมีคนเข้ามาจีบเยอะเหมือนกัน นะ ทำให้คุณคิดหนักเหมือนกันนะคะ ทำให้คิดหนักเหมือนกันไม่รู้จะเลือกใครเหมือนกันนะชาวโสดแต่ที่แน่ๆต้องระมัดระวังให้ดีๆดูให้ดีๆนะคะถ้าไม่อยากจะมีปัญหาต่อไปในอนาคต นะ ต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม นะเพราะงั้นคุณจะเจอปัญหาหนักเหมือนกันนะชาวโสดเนี่ย นะสำหรับความรักเนี่ยอาจจะเจอคนที่ยังไม่โสดสนิทนะ อืม แต่ชาวพฤษภที่เป็นโสดนะจริงๆแล้วเขาก็สบายๆนะ นะ คือไม่ค่อยจะอะไรมากมายมาก็คุยอ่ะแต่การคุยของคุณต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะ มันอาจจะถลำไปค่อยเป็นค่อยไปน้ำซึมบ่อทรายเนี่ยน้ำซึมเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยนะมันก็หวั่นไหวได้ ก็ซึมเข้าไปนะ ประมาณนั้นนะสำหรับชาวโสดของพฤษภ มีโอกาสเจอแน่นอนแฟนเก่า เพื่อนเก่า อ่าเข้ามาทักทายอ่าในช่วงครึ่งปีแรกนี่แหละ นะคะก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับการทำนายชาวพฤษภเนี่ยจริงๆแล้วนะชาวพฤษภเนี่ย ถ้าจะมองความรักนะทุกสถานะนะ คือยังไงก็ยังไปจากกันไม่ได้โดยเฉพาะคนที่คบกันยังรักกันมาก นะมีโอกาสเปิดตัวมีโอกาสแต่งงานโดยเฉพาะม่ายเนี่ย ยังรักกันมากอยู่มันตัดกันไม่ได้คนที่มี ครอบครัวนี่ค่อนข้างจะ อยู่กันด้วยเหตุด้วยผลไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่หรอกอืมไม่ค่อยโรแมนติกแต่ก็อยู่ไปอืมตัดกันยังไม่ได้ถึงจะเจอปัญหาหนักๆอย่าลืมนะเดี๋ยวจะทำนายเป็นรายเดือนให้อยู่นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะสถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปตามพฤติกรรมของเรานะคะมีโอกาสก็ชวนกันไปทำบุญ แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่มันทำให้เราไม่มีความสุขในเรื่องความรักชวนกันไป หรือส่งผลบุญให้กับเขาบางคนห่างกันไปเนี่ย นะคะหรือมีปัญหา เนี่ย นะคะ สิ่งที่มันหนักมันจะเบาลงอันนี้เป็นความเชื่อนะคะทำแล้วสบายใจแล้วก็ทำไป นะคะ อืมก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับ ชาวพฤษภความรักคาดการณ์ปี นะคะ นี่ก็สรุปเป็นคลิปสั้นๆสำหรับคนที่ดูคลิปสั้นๆนะทำทีเดียวเลยนะ นะสำหรับชาวพฤษภในดวงคาดการณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะสถานการณ์ความรัก ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะ นะยังไงก็ตัดไม่ขาดในช่วงครึ่งปีแรกอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างต้นต้นปีมกราคมกุมภาเนี่ย นะคะ แล้วก็มีนาเมษาพฤษภามิถุนานี่มีความรักมีโอกาสไปได้เรื่อยๆ นะคนที่มีคู่เนี่ยก็ไม่ค่อยโรแมนติกคนที่คบกันเนี่ยยังรักกันมาก นะมีโอกาสปรับความเข้าใจกันถึงแม้สถานการณ์มันจะเกิดในลักษณะของความเบื่อหน่าย หรือคนที่มีคู่อาจจะมีปัญหาเรื่องปันใจหักหลังกันเนี่ยก็ตามแต่ก็ยังตัดกันไม่ได้ นะมีโอกาสปรับความเข้าใจกัน นะคะส่วนคนที่เป็นโสดนะก็มีโอกาสที่จะเจอนะอาจจะเป็นแฟนเก่าคนรักเก่าเข้ามาหรือเป็นชาวต่างชาติเป็นม่ายใจดี นะคะ คนคบกันเนี่ยมีโอกาสได้แต่งงานนะคะมีโอกาสพาไปเปิดตัว นะโดยเฉพาะไม้ที่คบกันเนี่ยลูกเธอลูกฉันเนี่ยนะคะ แต่มันจะเป็นสถานการณ์ที่อาจจะทำให้ลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่บ้างแต่ก็ไม่ไปไหนนะคะ ครึ่งปีหลังก็ต้องระมัดระวังนะคะคนที่มีคู่เนี่ย นะกรกฎาสิงหาลดทิฐิลงบ้างก็ดีนะ ตุลานี่พฤศจิกานี่ก็หนักหน่อยนะอาจจะผิดหวังกับคนรักอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ยังยังประคับประคองความรักไปอยู่เดี๋ยวจะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้อยู่นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะคะ เดี๋ยวจะได้ไม่พลาดนะคะแล้วว่าเดี๋ยวจะทำนายสิบสองนักษัตรให้อีกนะคะ คาดการณ์ปีหกแปดเนี่ยเดี๋ยวทำนายให้อีกอยู่นะเป็นสิบสองนักษัตรเนี่ยสิบสองราศีก็ทำนายให้แล้วนะคะ ทีนี้คนโสดคนโสดระมัดระวังให้ดีๆ คุณอาจจะไปเป็นมือที่สามก็ได้ต้องดูให้ดีๆนะคะเขาอาจจะไม่โสดจริงเข้ามาโดยเฉพาะครึ่งปีแรกเนี่ย ความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยคุณอาจจะเจอเพื่อนเก่าหรือแฟนเก่าเข้ามาพูดคุยหรือทักทายกันอีกครั้งหนึ่ง มีโอกาสเจอไม่ไม่ใจดีรวยด้วยนะคะ นะแต่ก็ต้องดูให้ดีๆนะคะ นะคะดูให้ดีๆชีวิตความรักของชาวพฤษภในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยลุ่มๆดอนๆอยู่นะคะ อาจจะลุ่มๆดอนๆอยู่บ้างแต่ก็ถือว่ายังรักกัน ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะ มันก็ยังตัดกันไม่ได้อะนะ มันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวไปดูรายเดือนให้อีกทีนะคะ พฤติกรรมเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนนะคะนะไปดูคลิปยาวนะทำคลิปยาวให้อยู่นะคะ นะคะสำหรับชาวพฤษภเนี่ย นะ ทำคลิปยาวให้อยู่ นะ ครึ่งปีแรกนี่ดีหน่อยนะ อย่างน้อยก็ ถึงแม้จะไม่โรแมนติกต่อกันแต่ก็ยังไม่ไปไหนนะไปได้กันได้เรื่อยๆนะแต่มกราคมกุมภาอาจจะมีทางเลือกหรือมีปัญหา หน่อย ครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้ นะ บางทีนะบางท่านอยากจะจบด้วยซ้ำไปมีปัญหาลดทิฐิลงก็ดีนะคะปีหน้าเนี่ย ถ้ายังรักกันอยู่โดยเฉพาะคนที่คบกันนี่รักกันมากเนี่ย นะมีโอกาสได้พาไปพบครอบครัวเนี่ย นะในเดือน กันยานะเปิดตัวอืม ตุลาพฤศจิกาเนี่ยจะมีปัญหาบ้างสำหรับคนมีคู่นะ อย่างไรก็ตามนะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะอย่าเคร่งเครียดนะคะดูเป็นแนวนะคะ โอเคนะคะก็คงประมาณนี้นะคะ นะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็คงประมาณนี้แหละอืม ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข นะคะสวัสดีค่ะ